นสบายดีป่๊แม่พี่น้องหลังจากมาตะงเฮียนพี่น้องน้องเดวยกับน้องดาพากันเหตุยังอะไรพาพี่น้องไปเบิ่งแม่บ่ได้บอกได้พี่น้องเลย สบายดีปาลงุปลงปาลุงเจ้าเห็ดยังลูกหายนำ้ำให้มันเต็มที่หายน้กก่อบพ่บอกเจ้าหายแม,แม่บอกตอนไหนตอนเท้าสินอนแม,แม่บอกแต่คำว่านี่ว่าเมื่ออื่นหายน้ำเ้อ ให้เอา้ยอาร์ตกันลูกเออประมาณอาร์ก็จะได้เอ้าไปสบายดีปะลุงก่อนลูกสบายดีปะลุงเอาน้องกับปูอารสบายดีปะลุงก่อนลูกจะกินข้าวเลยลูกอืมแม่ต้องเงียนแล้วก็หายน้าแม่บอกแต่เมื่อวานนี่แต่เพิ่นก่อนเพิ่นสินอนแม่ว่า น้องเดือนบืนอเศร้าลูแต่เศร้าหายน้ำด้ลูกแม่ว่ะเมื่อเศร้านี่เพิ่นบด้าหายพี่น้องมาเต้เเาเฮียนเพิ่งกินบรกากินฮอดเขา้ากับเปลามาหายน้ำกับน้องน้องก็เป็นผู้คนสบายดีป่ลุงน้องดาสบายดีป่ลุง ทม่นี้ขอบัอลองน่ะจ้ามาหักไปเทาจ้า,าไปเบิ่งน้องดาเจ้าไหวไชู่กไหวใสจะมากองหวนี้กองหวบ้ออาสบายดีปะลุงใครบอได้้าไม่ใครให้ สองสบายดีปะลุงนัองดาค้ณหุยมาด้าเจ็บขาพี่น้อง,องเอ้ย,ย่างกะกะกังกะ,กะนางสักยามาืวอวานอสองเข็มเลยข้างละเข็มมาเมื่อคืนนี่อีเบดขึ้นแมวยาให้กินแล้วก็เอาอันแนวติดอันเวลาปวดหัวเลยติดเข้า,ขาอันเด้พี่น้องตัดแล้วก็ติดะขาเพิินบอหมอซักนะ แล้วก็เอาอันผ้าเย็นเนี่ยติดอันน้าผ้าเล็กน้อยเนติดหัวหายแล้วก็นอนโอ้ยเอาให้น้องทำไหมน้องด้เอาหน้าใยเดือนสิเดียวเดือนเอาให้น้องให้น้องอุ้มเอา อุ้มอุมได้ติดูึได้อุ้มได้บ่ได้เก่งแท้เก่งใครบ่ได้เลยโอ,โอ้ยฮะหายครับป้าเดนได้ป่ะนี่เข้าไปเก็บเศษตะกะไว้คือเก่าเด้อน้าเลยบ่คือเก่งแท้ว่า cứ kèn thôi bà cháu cứ kèn thôi đã nội về là mẹ tạc phà cả tạc xoài để pi nọ người chắp sữa nhơn hay mẹ ưỡi ừ cả chắp tạc xoài đấy nọ cả chắp sữa nhơn hay mẹ xoài mẹ Hãy subscribe muốn kênh Ghiền Mì Gõ เงี <ítulo> ่ยวโอ้โหเอาเอาเอาขบนนลูกลูกอำนา้ำเนาะอำนน้ำจะกือทิมนานลูกจะกือบัทิมจะทังขยะเอาไว้หาแล้วมาน่องว่ะเอาเอาขวดน้ำใส่ให้น้อง น <mile inside. S 2> ้องน้องากขี่อุปเดียวได้ค่ะมาน้องวอาให้น้องจับก็จะหนักหนักบ่ด่ะเอ่ยเธอเอาขวดนั่งให้น้องเือตะกะ ถือมาลูกถ oh. <a> ือโอ้ยซาตีอะเน็ดเฮ็ยดก้อนเล็ตเก็บะตกะ้าไว้บ่านี้เห็ดเป็ไรเห็ดคือแม่เคยพาเห็ดนะนะเป็นยุ็น้องกะเอาไปหาอื่อลอตะกะนเลี้ยว เดือเก็บทำไมลูกเห็นบอกเอือยเห็ุนะไปอุ้มะอุ้มะลูกน่ะไปอุ้มมะขวดนั้นอัดบอลแน่นบ่แม่แม่อันไหนบ้าดูโอ้มเอาไปเอ้้วยหูโอุ้มมาอะไรกะเจ้าคือดื้อถ้าลูกล่ะ ดื้อไปดื้อด่าดื้อจใยังเกิดเดอนน่นะคนเขามาเลยอด็ดใส่เอื่อยที่ลูกละเอาใส่ใส่เอื่อยผู้เอื่อยอาใส่เลยเอาขวดใส่ เทียบคายางกะกะกังกะสดีปะลุงสดีปะลุงก่อนเด็กมมมเนาะมาสดีปะลุงก่อน ให้พอ,อป่ะหน่งลงไปหายคัดเจดอกดนเท่ระซาบปลูกัดเอ่ยกับมลิหายน้ำแล้วก็มาขอเท่ศัพทาบน้าพอเบิ้งน้อยหนึ่งเด้อลูกเด้อตาสีบอดเด้อเน้นบอกตาพอเพงลงนะพอเพลงเบิ้งโท่รนะซาบเด้อะย่นเป็นคือพอเพลงถ้าอะไรเพื่นอนคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ฝากก็ไ,กกไกลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดินหนเด้อ đôi